สวัสดีครับผมอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม ดูครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงยามเย็นครับผม มาดูข้าวโพดครับผม เอ้ยบังครับผม ข้าวโพดครับผมข้าวโพด งามๆเลยครับผม เบิ้งหมดละ งามคักครับผม ฝนตกแล้วใหม่ๆนะครับเนาะ น้ำกระขังครับผม ดูครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม ข้าวโพดต้นใหญ่ก็มีแล้วเด้อครับเด้อ ปาดครับผม ข้าวโพดใหญ่ครับผมนี่ ต้นใหญ่มากครับผม ดูครับผม นู้นครับไปไกลนั่นก็ใช่นะครับเด้อ เป็นครับผมนะ ป่าข้าวโพดหมดเลยครับผม ส่วนนี้ก็จะปลูกที่หลังครับผมนี่ ฟักทองก็มีครับผม ก็ปลูกสุดนู่นเหมือนกันครับผมนู่นครับผม ดูครับผม เอาครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับบ่าวเอ็กบ้านนาแล้วครับผม